จริงๆนะสาวสวยอีดีเลยพี่น้องคอยบังเอิญมามาหาเพื่อน แล้วฝนตกพอพอหลังฝนตกตะวันขึ้นมาสวยสวยพี่น้อง ดูว่าจะมีรุ่งขึ้นไหมสวยค่ะ สวยนะคะสวยนะคะน้องนี้บ่เปลี่ยนได้ดอกเห็นตะวันงามนี่เขาจะมากเลยเลยพี่น้องเออตะวันถนนตัดใหม่พอดีเลย สวยพี่น้องสวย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 ดึงไว้อะไรก็สิบินเนาะพี่น้องเนาะสวยไหมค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 ะ สวยไหมคะสวยไหมคะฟ้าหลังฝนสวยจังเมื่อกี้ฝนตกด้วยน้องพอฝนหยุดโอ้ยตะวันสวยเลยเออถนนเปียกพอดีเป็นตะวันสองดวงเลยสองลูกเลย โอ้ยถ้าลุงออกมานี่ก็สวยกว่านี้นะพี่น้องนะเก็บภาพสวยๆมาฝากด้วยค่ะเด้อขอให้สุขๆมันสุขสวัสดิ์สุขวันมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งทางนี้เด้อบัดนี้ถนนที่ตัดมายังท่านไม่ใช้การนะพี่น้องนะคะ เออดูฟ้าฝั่งนั้นก็สวยค่ะ ฝั่งนั้นก็สวยค่ะโอ้ยงามงามงาม งามจริงๆงามจริงๆ เนี่ยต้นอันนี้นะถ้าเขาออกดอกมันจะสวยนะตอนนี้เขายังไม่ออกดอกไงตอนนั้นตอนนั้นค่อยตอนนั้นเขายังไม่ทำถนนเนาะ โอ้นั้นตอนนั้นไม่รู้มาถ่ายตรงนี้เนี่ยเขาทำถนนไปแล้วต่อถ้าทำมันออกดอกแล้วจะมาถ่ายสวยๆให้ดูนะคะโอ้ยพี่น้องมาดูฟ้าฝั่งโอ้ยพี่น้องภูเขาโอ้ยจะกันฝั่งหน้า โอ้ยน้องอันอันฝนตกตกมีพี่น้องขี่มาหอดบนนึงเห็นฟ้างามจอดถ่ายเอาไปฝากหมู่กันนะว่าซานพี่น้องจ๋าโชคดีโชคดีจ้า โอ้ยวันนี้ฝนตกพี่น้องฝนตกไม่แย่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 วันนี้วันนี้ฝนตกวันนั้นมาแดดวันนี้ฝนตกแล้วนะอากาศหนาวพี่น้องหนาวแล้วมันจะคำไปเลยค่ะ มาแล้วมาแล้ว ตอนเช้าพี่น้องได้หมดถ้าสดชื่นนะวันนี้ไม่เห็นนกเลยทุกวันมาจะเห็นวันนี้มาแต่เช้าโน่นเขาไปหากินไกลๆเดินนก เช้าสวนแตงแห่งเมืองไต้หวันเมื่อวานเขาทำกันเป็นทีมวันนี้สงสัยเขาจะทำกันเสร็จหรือว่าเขายังไม่มาไม่รู้แหละเพราะวันนี้เรามาแต่เช้าเนาะ ก็ภูเขาลูกเก่า มาที่เก่าทำงานที่เก่าก็ให้สุขันสุขังสุขี มวยมั่งมีสุขีสุขขังสำบายดีพี่น้องนานแล้วบ่ได้ถ่ายบรรยากาศสวยๆมาฝากสาวสวนแตงอ่ะเดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวก็ปลูกไม้แล้วก็ปลูกไม้แล้วก็เก็บก็ทำกันเป็นทีมนะคะ ทำกันเป็นทีมนะคะภูเขาจะกั้นของหน้า แต่เว้นมามันก็สวยงาม บรรยากาศเก่าๆเดิมๆแต่บ่เหมือนเดิมพี่น้องของ เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ ลดความเร็วด้วยพี่น้องนั่นรถไอ้นี่มันใบเหมือนจรวดเลยนะเนี่ยไอ้ราคาเหมือนจรวดเลยนะคันเนี้ย ภูเขากันมันวิวงามๆพี่น้องวิวงามๆในมาแต่เช้าได้ถ่ายจักหน่อยจ้ะบ่ได้รีบบ่ได้ถ่ายจ้ะ ภูเขาจะกั้นละท้องหน้า ข่อยก็มาทำงานผ่านมาแล้ว สาวสวนแตงแห่งเมืองไต้หวันนั่นแหล้ว เขาทำกันเป็นทีมเด้อพี่น้องอืม ทำกันเป็นทีม ล้มล้มลุกลุกนั่นแหละเหมือนพืชนี่แหละคนเราก็ได้เดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ลุกขึ้นใหม่แล้วก็ วอยซายบายโชคดีโชค